สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ โปพีซนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกาะอีเวนต์คริสต์มาสนะ คงไม่ต้องมีคนมาถามนะว่ามาเกาะอีเวนต์ยังไงนะโอเค สอนไปแล้วนะครับ ย้อนไปดูบ้าง โอเคนะครับ อีเวนต์รอบนี้เป็นอีเวนต์ puzzle นะอันนี้ก็จะมีหมวกอันนี้ให้นะครับ ถ้าเกิดรับ ซึ่งว่าผมก็ทำไปแล้วนะ แล้วก็มีภารกิจมาอีกการหนึ่งก็คือหมวกซันต้านะครับ หมวกที่ผมใส่อยู่นี่เห็นปะ วิธีทำก็ไม่ยากครับ ก็มากดที่ซันต้าแล้วก็กดอันนี้ นี่นะครับ ผมทำไปแล้ว มันจะให้เราเก็บกล่องคริสต์มาสที่ drop อยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับ ราวๆ125กล่อง ก็ถ้าเกิดใช้ gem ช่วยก็ตีไปสักประมาณ 1,300 gem นะซุย300 gem อะไร300 gem 1,300 gem นะ ก็ gem ผมก็เหลือ 500 นะครับ ก็ใช้ หลาย ID เหมือนกันเพื่อในการฟาร์มแค่ตัวเดียว <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยนะครับอีเวนต์อันนี้นะ ถ้าเกิดเรารับมาปุ๊บ เราก็ต้องมาแก้ puzzle ตรงนี้นะครับ ซึ่งว่าไม่ยากนะ puzzle 9ช่องหรือ เขาเรียกว่า9บล็อกหรรษานะครับ สมัยก่อนเนาะ วิธีก็กดไปเลยนะครับ กดคลิกไปเลย เอาอันนี้ลง อันนี้ลง อันนี้ลง ทำให้3ข้างล่างอันนี้เป็นแบบนี้นะ วิธีง่ายๆนะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือ 3ช่องล่างจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตามภาพ นี่นะวิธีการสอนนะ ของผมจะค่อยๆไปแล้วกัน หรืออาจจะไปเร็วเกินไป นี่ขึ้นมาขึ้นมาลงกึ๊บปุ๊บ นี่นะครับ ได้แล้ว 1รูปมันจะเป็นแบบนี้ แล้วกดนี่ไป ฟึบ เราก็จะได้ gem มา10 gem นะ สำหรับใครที่อยากจะมานั่งฟาร์ม gem ก็มาทำตรงนี้เรื่อยๆได้นะครับ และระหว่างรอกล่องเกิดด้วยนะ ก็ ทำแบบเดิมเลย นี่ เอาเจ้านี่ลงมา เสร็จปั๊บก็นี่ตบไปทางนี้ ออกนี่ ออกนี่ ฟึบปุ๊บ นั่งทำไป นั่งแก้ นี่นะครับ วิธีแก้ ฟึบฟึบ นี่วิธีแก้ เห็นไหมครับ ยากแค่ไหนก็แก้ได้นะครับ วิธีแก้ หมวกมันเป็นอะไรที่สว่างจ้ามาก เกือบเปลี่ยน หมวก เปลี่ยนจากหมวกมาเป็น ผ้าคลุมเหมือนเดิมเถอะ ผมจะได้เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งให้คนดูได้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ ปึ๊บปั๊บปุ๊บโชเชะอย่างนี้ อย่างนี้ แบบนี้ เอาอันนี้ไป นี่มา นี่ นี่ เราก็ทำไป แก้ไป สลับไป สลับมา ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ นี่ นี่ ขึ้นมาโช โชเดะ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ง่ายไหมล่ะ puzzle มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ puzzle ภาพ มันเป็น puzzle ที่เล่นตั้งแต่สมัยเด็กเนาะ ของผม แต่ในยุคนี้น่าจะไม่มีใครเล่น puzzle แบบนี้กันแล้วนะ ยุคนี้น่าจะไม่มีคนเล่นแล้วแหละ puzzle แบบนี้ นี่ อย่างนี้แก้ไม่ยาก เกมนี้ แมป puzzle อย่างนี้แก้ยิ่ง แก้ไม่ยากนี่ มันอาจจะมีบาง puzzle นะพี่ต้องใช้เวลานิดนึง ปึ๊บ เนี่ย เอามาให้มันเหมือนอย่างนี้นะครับ 3 ช่องล่างเหมือนกัน เสร็จปุ๊บเราก็มาเคลียร์ข้างบนต่อ เราก็มาทำแบบนี้ นี่ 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 เอาแบบนี้ นี่ ชึบ ชึบ ชุบ ชับ โชเดะ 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 เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมแล้ว เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ นี่ เหมือนมีคนเดินใกล้ๆ ไม่มีนี่หว่า คิดไปเอง คิดไปเอง โอเคนะ วิธีเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำ3ช่องล่าง แบบนี้ นี่ เอานี่ไป เอานี่ออก เอานี่ขึ้น ขึ้น ลง ลง ออก ขึ้น ปึ๊บ ปั๊บ โชเดะ อย่างนี้ หลบไปทางนั้น หลบไปทางนู้น ออกไปทางนี้ ลึบ ชึบ ชับ เสร็จปุ๊บ เราก็มานี่ มานี่ นี่ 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 ชึบ ชับ แบบนี้ แก้ไป อาจจะเป็นการแก้ที่วุ่นวายนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไปแก้สลับกันมั่วนะ อย่างนี้ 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 เป๊ะ เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ แล้วก็มากดตรงนี้ สำหรับใครที่อยากจะมานั่งปั๊มเจมนั่งฟาร์มเจมก็ได้แหละ เพราะมันได้รอบละ10 เป็น puzzle ง่ายๆ ระหว่างรอกล่องเกิด 10 นาทีเราก็ได้แล้วนะครับ เราก็มานั่งเปิดกล่องตรงนี้ พอเปิดกล่องเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งทำ puzzle ต่อ แบบนี้ ฟึบฟึบ เอาเจ้านี่ลงมา ชึบชับโชเดะ ฟุบฟับ ลงมา แบบนี้ เห็นไหม การแก้มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ puzzle อย่างนี้ ใครทำไม่เป็นก็ลองดู puzzle วิธีการแก้ก็ประมาณนี้นะ แบบนี้ ชึบ แก้ไปเรื่อย มันจะสลับกันอยู่ประมาณนี้แหละ ทำให้ตัวเองงงไปทำไมวะเนี่ย ในเมื่อ แป๊บๆก็จะจบอยู่แล้ว <laughs> ชอบทำให้ตัวเองงงนะ สลับไป หาช่องในการเปลี่ยน เนี่ย จบแล้ว เห็นไหม แก้ไปเรื่อยนะครับ สลับไปสลับมา เจ้าหมอนี่เป็นใครกันนี่ ค่าหัว 60,000 รูดค่าหัวมันดีไหม อย่าเลย สงสารมัน กว่ามันจะมาถึง 60,000 ได้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆ ไหนดูดิ มีผลปีศาจอะไรน่าสนใจมั่ง ไม่มีเลย ส่วน มีคนถามว่าโยรุดำทำไงนะ ตอนที่ผมมานั่งซ้อมอยู่ ก็ วิธีทำนะครับ ก็คือเปิดกล่องคริสต์มาสเนี่ยแหละ แต่ไม่ใช่กล่องสีแดงแบบนี้นะ แต่เป็นกล่องสีขาวตัวไหนวะ มีตัวอย่างอยู่นี่ นี่ กล่องสีขาว แต่ไม่ใช่โบสีแดงนะ จะเป็นโบสีม่วงนะครับ กล่องรีเจนน่ะ เปอร์เซ็นต์การได้นะครับ ก็คือ 10% นะครับ ในการเปิดกล่องรีเจนนะ เปอร์เซ็นต์ได้ดาบโยรุดำนะ ปกติมันก็ดำอยู่แล้ว แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียกว่าโยรุดำนะ ผมไม่มีใครมานั่งงงกับ puzzle แบบนี้นะ วิธีการทำก็เหมือนกันนะ เหมือนกับที่ผมสอนไป เมื่อกี้นี้นะ ก็ไม่ได้มานั่งสอนอีกรอบหรอก วิธีการแก้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ขึ้นอยู่กับคนทำนะครับ ขึ้นอยู่ว่าใครจะแก้ยังไง แก้เป็นมากน้อยแค่ไหน มาแนวนี้ก็ แนวนี้ก็วิธีการแก้ก็เหมือนเดิมอะหมุนไปเรื่อยจนมันเข้าคู่กันนะ เป๊ะ เรียบร้อย ใครมันพร่ำอะไรข้างๆวะ การพร่ำอะไรของใครก็ไม่รู้ยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลย อะไร จะบวกก็ไม่บอกปะโถทีหลังก็ บอกกันดีๆก็ได้ ถ้าจะบวกอ่ะ อ่ะตรงนี้เป็น safe zone นะอ๋อ safe zone อ๋อเหรอ safe zone โธ่น่าสงสารจัง จุดไหนไม่ safe zone มาว่าไหนดูสิ safe zone หมดเลยอ่ะ โถ่เอ้ย แต่งตัวเป็นแชงคูดด้วยนะ ออกมางัดกันนอก safe zone สิวะ แม่งไม่มี safe แม่งไม่มีนอก safe zone เลย แน่จริงก็ตามมันออกมางัดกันนอก safe zone สิวะ เดี๋ยวจัดการผลสายฟ้าหวยๆนั้นให้ดู นี่จะทุบให้หลับไปเลยอะเดี๋ยวก่อน ไงมันเป็น safe zone ได้อย่างเงี้ย โอเค ก็คงไม่มีอะไรมากนะ puzzle ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ อย่างที่ผมทำไปนะ มันก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้วุ่นวายด้วยนะ ก็ไม่ได้ ก็ puzzle แบบ เด็กๆอ่ะ puzzle เด็กทำกัน มาโถ เรื่องจิ๊บจ้อย puzzle ตั้งแต่ ยุคไหนยุคเก่าอะ puzzle พวกนี้นะ ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นใหม่ๆหน่อยก็คงอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นเก่าๆรุ่นหลังๆนี่บ่งบอกอายุกูเหลือเกิน <laughs> เอาเป็นว่านะ puzzle พวกนี้ก็ลองไปนั่งทำกันเอาเองแล้วกันเนาะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะผมก็ทำให้ดูหลายรอบแล้ว นะ มันก็ ซับซ้อนนิดหน่อย แล้วแต่คนจะทำเป็นไหมก็เท่านั้นเองนะครับ มันก็แค่วนไปวนมาวนลูปไปลูปมาเท่านั้นเองนะ นี่นะ ก็แค่เนี้ย เอาแม่งไปค้างอยู่ตรงนั้น ชึบ ทำลูปวนไปเรื่อยๆลูปซ้ำนะ แบบนี้นะลูปซ้ำเขาเรียกลูปซ้ำนะ ใช้ลูปเดิมๆนะในการสับเปลี่ยนเล็กน้อย โอเคเรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมเห็นไหม นี่นะมันจะเป็นภาพแบบนี้นะสำหรับ ใครที่ จะลองทำก็ลองทำดูแล้วกันนะ puzzle ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยนะ เห็นไหม เห็นกันชัดเนาะ puzzle โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย